มันถึงเวลาแล้วสำหรับคลิปที่ดูเดือดในวันนี้ นั่นก็คือโคตรบอสตัวที่สี่
Okay.
นั่นก็คือสองด่านสุดท้ายในด่านเอเลี่ยนนะจ๊ะ เออ นี่แหละ เป็นการอะไรที่ตึงที่สุดแล้วอ่านี่ไง Floating Continental ไปเลย ไม่ต้องใช้ตัวชงตัวช่วย ฝีมือล้วนๆ ประมาณนี้เหตุการณ์ประมาณนี้ หุย มันเหมือนแบบเป็นมิติอะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหม เออเหมือนมันกำลังโดนดูดอย่างเงี้ยเอ้ยอย่าว่าตึงแน่ๆเลยตานี้ น่าจะเจอรองบอสหรือเปล่า เออ นี่ด่าน ยู เอฟ โอ กูต้องเอา ยู เอฟ โอ มาด้วยเห็นไหมเออมันจะได้เข้าธีม เอาแล้วมันส่งแกะมาสองตัว อุ้ย ส่งหมูป่าไอหมูป่าเฮียฮิปโปสวรรค์ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาส่งอันนี้ไปก่อนละกัน นี่ไอตัวนี้ก็แก้ทางสวรรค์ได้ คำนวณมาแล้วอย่างดีอุ้ยฮิปโปมันดูเดือดมาก ถึกมาก อืมล็อกสตาร์ไปจัดการ มาส่งโจโจ้ไป โจโจ้นี่ damage แรง แถม เอ โอ อี ด้วย ไอ้เหี้ยพันเจ็ดแสนห้า ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว อุ้ยเอาว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหมูป่ากะลาครอบ เอาไว้เหี้ยหมูป่าเอเลี่ยนทรงกะลาครอบ อืมดีนะไม่ตัดทรงมูเลตมาเหี้ยอืม ไปเลย ออกมาเร็วๆดิน้องไข่ เฮ้ยมีชิวไป ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วโคนอสกูจะตายไม่ได้โคนอสจะตายส่งไม่ชิวไปอีก ไม่นะไม่นะโคนอส อย่างน้อยตัวยิงเอเลี่ยนกูยังไม่ตายเออโคนอสกูตายเออไม่ชิวกูไปแล้วเออ ไปอีกไม่ยอม ไม่ยอม ยิง อืมโอ้เชี่ยหมูป่าไอสัตว์ไร้กาด หมูป่าไร มันไร้กาดมากเลยเชี่ยหมูป่า อุ้ยเฮ้ยเปียง หยดแชมเปญแห่งความมรณะอืมไม่มี damage เลยเฮียไปเลย อะไรครูดาวได้ไปให้หมดน้องไปให้หมด เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย เฮ้ยเออทีกูไอสัตว์อืม ไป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 ยิงเปียง จะเป็นเราสาวๆนี่หยดแชมเปญนาฬิกาอะไรโอ้โหใส่ไปให้หมด นี่แตกไหม เย้ และด่านสุดท้าย The Moon โคตรบอสตัวที่สี่ เฮ้ย หอยอวกาศเลย ไอ้เหี้ยหอยอวกาศ บ้าไปเร็วเอาน้องเธอลันไป เล็งยิงเหนียวไก่ เล็งยิงเหนียวไก่ไป ต่อไปโคนอสเล็งยิงเหนียวไก่เล็งยิง ไอโคนอสนี่อุ้ย อะไรอ่ะ Speed up ลงสิดูไม่ทันเมื่อกี้อะไรอ่ะ ใครเห็นทันบ้างวะเหมือนเสียงอะไรเป็นเหลี่ยมๆเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยหอยอวกาศโคตรน่ากลัวถึงแม้จะเก่งแต่มันก็แพ้ได้อู้ หมดตี้เลยกู ไงดีวะไงดีวะ อัดป้อมไม่แตก เฮ้ย โครากูไปแล้ว ไม่เป็นไรยังมีน้องลิลินกับน้องเทอรันอยู่ได้อยู่นาได้อยู่นาได้อยู่นา ไม่ได้การไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว เดี๋ยวต้องส่งโคนอสไปเพิ่มไหวหรือเปล่า มีชิวมีชิวไปน้องเทอรันไป ไอ้นี่ไปเอาไปให้หมดเลยไอ้เหี้ย เอาว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดเฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วอืมทีกูละไอ้ทันนี้ อืมทีกูมาแล้วกูบอกแล้วกูจัดทีมมาดี กูจัดทีมมาดีกูบวกมาเยอะอืมโลมาเป่า โลมาโลโลเอ่อโลมา เป่าอืมเอาไอ้เหี้ยตายอยู่นะ เย้วู้ฮู้ โคตรบอส ตัวที่สี่ถูกกำจัดแล้วหอยอวกาศอืมอืมโอ้โหอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย ในที่สุดก็จบแล้วสำหรับเอเลี่ยน chapter แรกวู้ฮู้เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับเออแล้วก็จบบอสตัวที่สี่ไปที่เรียบร้อยก็ถือว่าตึงมือพอจะได้นะแต่ก็ยังไม่ขนามือเราแบบเกินความสามารถอะไรเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคเลยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าวู้ฮู้